Nolsyln Y T ครับผม PremierLeague ซีซั่นหนึ่งดุดันไม่เกรงใจใคร ที่ Nolsyln วิชั่นนะผมดูแล้วอย่าลืมกด sub ด้วยนะครับผมนะ เจอกัน เอานะทุกคนนะผมวันนี้ผม
No wind,
Nolsyln วาย ที ผมเปิดบ้านเจอกับไบรตันนะผมในสนามลูเซเน่สเตเดียมนะครับบ้านของ
beautiful yellow sunshine. These are conditions for the beautiful game.
Nolsyln เองนะครับผม นะ
At least
ซึ่งวันนี้ผมมา เจอกับไบรตันนะผม
that is how it should be.
แน่นอนว่า
The backdrop could not be any more idyllic.
อาจจะไม่ที อาจจะ ไม่ใช่ทีมที่โหดนักอ่านะครับแต่
The players are with us now.
ว่า ถ้าเจอทีมยักษ์ ใหญ่แล้วเนี่ยอาจจะเล่นดี
The crowd is in good number and in shirt sleeve order.
ก็ได้ผมซึ่งวันนี้ผม เป็นเรดแบด กายผมมาเล่น
It is lovely to be able to breathe fresh air without having to wrap oneself up
แทนตำแหน่งของพี่นัทปินโต ผมเพื่อให้ พี่นัทปินโตผมได้พักผ่อนนะผมนะ
to the gills and simply to uh, turn up and to enjoy a match that matters to so many.
เนื่องจากว่า สองแมตช์ที่ผ่านมา ฟอร์มไม่ดีจริงๆครับผมนะต้องพักไปก่อนเป็นคุณเรดแบดกายผมขึ้นมา เล่นเป็นตำแหน่งตัวจริงแทนนะผมในแมตช์นี้นะครับคุณเรดแบดกายผมไปที่พี่นักสือ
Game of football in play here.
ผม พี่นักสือต่อพี่เรดแบดกายผมได้จับบอลแต่ว่าเบอร์นาโดผมนะเคลียร์ไปก่อนนะ ผมเป็น
Got underway here pretty promptly.
ทุ่มของ Nolsyln วาย ทีครับผมอิสระผมต่อไปที่พี่นักสือผม ยังไงกราบ
Exceptional on the turn and back to ball,
ขวาอย่างนี้ผมพี่นักสือล็อกหนึ่งครับ ผมไปที่โค้ชนายผม
opening up more options in that area between the opposition's
โค้ชนายผมยังไงต่อไปที่เรื่องของพี่ก้องละเมอผมพี่ก้อง
defence and midfield. His ability to find space
ละเมอ พี่ก้องละเมอไปที่พี่ ไอเยแวกครับผม
in such a crowded spot
โยนข้ามไปที่พี่สลาผมได้เทคโม
so valuable to this team. Yeah, he'd be my pick too.
ขึ้นไปพี่พี่ผม ต่อไปที่พี่ก้องละเมอผม
Be all about how they get the best out of him.
ก้องละเมอผมยัง ไงไปที่พี่ก้องละเมอผมกราบสายขึ้นมาผมได้ทำการล็อกนิดนึงสีดันเธอแต่ว่าโดนเลยแต่ว่ายังได้
Loose, who's getting there?
ผมเป็นบอลของพี่พี่สกาเปิดเข้าในมาพี่ ปิดเลยประกันแล้วก็ได้ซัด
Crosses it in low. Has a swing at it!
โอ้โห บอลลูกกระจับพี่นัก สือ
Oh, the ball's come loose!
ไม่ทันนะผมนะ แม่ซัดเบาเหลือเกินนะผมเลยแบดกายครับผมนะเห็นโค้ชนายผมต่อที่พี่เลยแบดกายผมเลยแบดกายได้ซัดไม่ได้ผมเป็นพี่โค้ชนายยังเก็บบอลได้ผมต่อไปคืนหลังไปที่พี่เทผมโยมที่โค้ชนายได้พักบอลนะผมเปิดเข้าในไปที่เลยแบดกายต่อไปที่พี่นักสือต่อยังไงต่อไปที่พี่สลายได้ซัดโอ้โห
Aimed long and direct. More than Deftly done.
แล้วเรียบร้อยเลยครับผมนะเอาจนได้อย่างนี้ครับผมนะ Nolsyln วาย ทีผมเป็น พี่อิสระผมที่รออยู่ตัวสุดท้ายครับผม
The keeper deserves some sympathy there. He may not have seen that until too late.
นะได้ซัด จริงๆครับผมนะ โอ้โหดีครับผม love you ไปเลยนะครับโอ้โหไปทา signature แกจริงๆครับผมนะ แม่ต้องยอมจริงครับผมนะถือว่ายิงได้สวยงามจริงครับผมพี่อิสระผมนะยิงได้แบบขาดๆจริงครับผมนะเป็นกระดาษ เอ สี่ เลยผมดูเมื่อกี้นะดูผมนะมีเจ้ผมโยนคืนที่โค้ชนายผมโค้ชนายผมต่อไปที่เรดกายเรดกายต่อไปที่พี่นักสือดีหลังครับผมคืนไปได้ซัดคนสุดท้ายผมพี่อิสระผมตามแผนนะผมนะ โอ้โหถือว่าเล่นกันแบบว่าไม่ห่วงบอลนะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับผมนะ โอ้โหซัดอย่างนี้ผมจะไปรับได้ก็แย่แล้วผมนะ รับได้ก็เก่งเกินนะครับเป็นพี่อิสระผมประตูอ่าน่าจะประตูที่สองเขาครับผมในฤดูกาลนี้นะครับผมคืนมาไปที่โอ้
Making good use of his strength there.
โหเกือบไปผมแม่ได้เทคจริงๆครับผมแต่ว่ายังได้ผมพี่
Up for the header!
หนังสือ ผม
Well, they would seem to be trying to expose the
แม่ counter attack ครับผมไปแบดไกด์ผมต่อที่พี่โซโหผมคืนไปที่พี่เทผม พี่ เทยังไงครับผมหา
Brighton were imperious when the two sides last met.
จังหวะต่อ ขึ้น แทงคืนนะผมไปที่ proper แต่ว่าติดนะครับ
Asking for more of the same.
เป็น
He's got through.
จาฮานบาคาชผม
He's let has a hit!
ยิงเองโอ้โห
That's a lovely try,
เกือบไปก่อนนะผม จาฮานบาคาช
but not to be.
ผมลูกนี้ครับ ผม
Well, there are a few pockets of space that are being exploited, and they need filling,
แม่เป็นมาตินมอนโท ย่า ผมตาย คืนไปผมเวลแบกครับผมต่อไปที่จานาฮานะผมแกซัดเองครับผมแต่ว่าแม่เกือบไปก่อนด้วยผมนะ
and fast.
แม่ถือว่าเล็งเสาสองครับผมนะจาฮานนะ ไปผมเป็นอารัมลานาผมยังไงไปที่แดนนี่เวลเบกครับผมเวลเบกครับผมหาจังหวะเปิดเข้าในปะครับยังคงล็อกอยู่ผมเปิดเข้าในไป
Get it forward quickly.
ที่ปรอปเปอร์ได้เทงมงแต่
Played into the middle.
ว่า
Great leap!
แหมได้ขึ้นโขกผมแต่ว่ามันโขกไม่โดนหรือเปล่าผมลูกนี้ทหารนะผมยังไงจาหารกาขวาขึ้นมาเปิดเข้าในไปที่อิสเควโดโอ้โห เปิดไซส์ๆอย่างนี้เต็มหัวอิสเควโดดิครับผมโอ้โห เอาจนได้ผมแกผมอิสเควโดผม แม่เห็นหลายจังหวะผมนะหลายรอบผมที่นุสลีนะผมจะโดนจากลูกเปิดอย่างนี้ผมลูกเปิดจากริมเส้นมานะครับ แม่สุดท้ายโดนจนได้จริงๆครับผมนะโอ้โหยอมจริงครับผมนะและจาฮานเปิดได้โอ้โหโค้งจริงๆครับผมนะ ดูภาพช้าผมดูครับผมดูแกเปิดได้ผม อืได้จับนิดนึงเปิดไซส์เข้ามาเต็มหัวอิสโกดาโดผมนะโอ้โห สุดยอดจริงๆครับผมจาฮานนะครับ โอ้โหและแกเปิดไซส์สุดๆนะผมโอ้โห โคตรไซส์ครับผมนะโอ้โหเต็มหัวแม่นๆเลยครับผมลูกนี้ แม่อิสโกดาโดผมนะจาก Brighton ครับผมตีไข่แตกครับผมหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผม เป็นทางของเรดแบ็กไกผมต่อไปที่พี่นักสือผมได้จังหวะไม่ได้ผมมาจังหวะไม่เจอก็ยิง แม่พลิกยิงครับผมแต่ว่าติดมือไรอันนะครับผมนะ
Well, what can...
โอ้โหเป่าจบครึ่งเวลา แล้วผม
The whistle for half-time.
เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผม
Genuinely interesting game here.
เสนอกัน
Very, very watchable.
ในครึ่งเวลาแรกไปก่อนครับผมนะ
Two goals, one each.
เจอกันครึ่งสองครับผมทุกคนเจอกันครับเป็นมาร์ตินมอนโตย่าผมนะต่อไปที่ proper ผมกราบขวาขึ้นมาผมเปิดดีดเข้าในไปที่เวเบกและเทคโมง
Montoya. Here it comes.
พี่ก้องละมือครับผม
And it's hoisted clear.
แม่ยังไปช่วยเกมกองของเซนเตอร์แบ็กอยู่ผมนะโอ้โหผมจับบอลได้เป็นจ่ายไปที่พี่นันสือได้ จังหวะโดนเบียดผมได้ดีดโอ้โห
It's on the end of it. He's had a go!
สุดยอดจริงๆครับ ผมพี่นันสือสกา
Really well taken goal.
เลตครับผมใช้ความ
And they've got their lead back.
พลิ้วไหวของ ตัวเองครับผมนะเบียดจนได้ครับผมนะโอ้โหสุดยอดจริงครับผมนะแม่ชี้นิ้วกับโอ้ โหกับกล้องเลยผมพี่นัน
Well, from right in front of goal, there was no way he was going to miss.
สือผมนะ แม่ แต่ต้องยอมพี่ เอกโซหัวใจ
That's what the game is all about.
ลูกนี้ได้สวยงาม จริงผมดูภาพนี้ดีผมเป็นอิสระผม
Find space, finish well. You haven't regretted the pass, but
ไปที่มอนโทย่า ผมแต่ว่ามอนโทย่าจ่ายติดพี่เอกโซโหผมได้แทงคืนไปที่พี่นันสือได้จับใจพยายามเบียดครับผมแต่ว่าหาช่องจนเจอครับผมนะ
pick him out.
แม่ไม่ใครไม่มีใครหยุดแกอยู่จริงครับผมนะ นี่ผมเป็นพี่เอกโซโหผมมาสกัดไปก่อนผมนะไปที่พี่นักสือผมพยายามโดนเบียดจะล้มผมแต่ว่าเอาจนได้สุดท้ายครับผมนะ แม่ แกใช้ balance ของแกได้ดีจริงๆครับผมนะพี่นักสือสกาเลตครับผมนะ ยิงสนั่นจริงๆครับผม เป็นนักทีมที่ผมนำไปก่อนผมสองประตูต่อหนึ่งครับผมจากลูกของพี่นักสือสกาเลตครับผมเรดแบ็ก ไกโอ้โหใส่ก้อยจาก
Just have to hurl everything at it and hope for a break.
พี่สลาผมแต่ ว่าเรดแบ็กไกจะทันไหมยัง ทันอยู่ครับผม
Just has to be done.
เป็นบอลโลกันนะผมไปดูเรดแบ็กไกผมหาจังหวะยังไงผมคืนหลังไปที่พีบีผมพีบีคอร์ส ไปที่
In comes the cross,
ลุยดังผมยัง ได้ผมจะหาเป็นนั่นของมาติน
and he's there to cut it.
มอนโทยาผมคืนมาขวาอีกแล้วผมนะต่อไปที่
And it's Montoya. Montoya
proper แต่ว่าเหมือนจะลงมาทับลายกันนิดนึงครับผมนะลูกนี้เหมือนจะเป็นโอ้โหเรแบดไกผมเจ้านี่เหมือนจะมีการหลุดกันเกิดขึ้นหรือเปล่าครับผมนะเรแบดไกผมต่อคืนไปที่พิซซ่าผมยังไงแทงคืนไปที่พีเรแบดไกผม
an adventurous run. Aimed long and direct.
เรแบดไกโดนดังไล่ครับผมหนึ่งล็อกหนึ่งครับผมต่อไปที่พิซซ่าผมยังไงดังยังหนากว่าครับผมนะโอ้นายโอ้โหแทง ไปที่พี่เท่ผมแทงไปที่เรแบดไกเรแบดไกหาจังหวะครับผมนะ
He's got options out wide. Oh, sweet feet.
ล็อกหนึ่งครับผมไปที่โค้ชนายผมโค้ชนายจ่ายเข้ามาพี่นัสซื้อได้ซัดโอ้โห
And the shot!
สองประตูไปแล้วผมนะ สามหนึ่งครับผมนะจากประตูของพี่ Nolsyln อีกแล้วผมนะโอ้
A two-goal lead and they're firmly in control.
โห ไปจูบอีกแล้วครับผมนะโอ้โหจูบธงเลยเดียวผมลูกนี้โอ้โห ยอมใจแกอีกแล้วผม
Well, you know, thinking about that, I think they've perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball to back front.
นะ โอ้โห สอง ประตูไปแล้ว ผมในแมตช์นี้ผมพี่ Nolsyln จะจบ เวลาอยู่แล้วแกยังเอาครับผม นะ
They really commit forward in numbers too.
โอ้โหแล้วยิงได้แบบรวดเร็วทันใจจริงผม
It's all very well drilled.
นะ ดูผมเป็นพี่เท่ผมทิ้งไปที่เรดแบดกายผมเรดแบดกายหาจังหวะไม่เจอผมเจอเพื่อนไปที่โค้ดนายผมโค้ดนายซัดเต็มขึ้นมาโอ้โห ลูกอย่างพุ่งครับผมลูกนี้ผมได้น้ำหนักที่โค้ดนายจ่ายมาแล้วเล่นตามน้ำต่อทำให้มันยิ่งพุ่งเข้าไปใหญ่ผมดูว่าผมโอ้โห แกใช้หน้าเท้าจ่ายผมได้ซัดเต็มข้อครับผมนะ แม่ลูกนี้ถ้าควบคุมจังหวะไม่ดีนี่น่าจะออกอยู่ครับผมนะแต่ว่ายังได้อยู่ผมนะสมมติเป็นสามประตูต่อหนึ่งครับผมนะ
Two up.
แต่เป็นกรรมการโอ้โหเป่า จบเวลาเลยครับผมนะ
And that is it. The referee has seen enough.
เป็น Nolsyln ที่ผมเปิดบ้านเจอกับเอออา Brighton นะผมนะ
Manchester did it. Terrific team effort to satisfy both the boss and the fans.
ชนะไปสามประตูต่อหนึ่ง ครับผมนะ
How would you sum up what we've witnessed, Jim?
เอ็ม วี พี ก็ต้องเป็นพี่ Nolsyln อยู่แล้วผม นะแหมแก
Well, this is a good win for me.
ยิงสองประตูเลย ทีเดียวผมนะ
They know they've got the
หลังคะแนนขึ้นมาโอ้โห อันดับที่หกครับผมนะโอ้ตอนนี้เรามีโอกาสลุ้น top five อยู่นะทุกคนครับโอ้โหมาช่วยเป็นกำลังใจกันต่อไปนะครับ